สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับข่าวเกษตรต้นชั่วโมงและที่นี่ NJOY TV กับผมตุ่นวรัตน์นะครับวันนี้มีเรื่องเกี่ยวกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาฝากกันนะฮะย้อนกลับไปประมาณ 30 ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่มีปัญหาเหมือนยางพาราในสมัยนี้เลยนะครับคือผลิตได้เกินใช้ในประเทศ 90% นะฮะต้องส่งออกไปขายที่ญี่ปุ่นบ้างที่ไต้หวันนะครับอีก 10% ก็ใช้ในประเทศนะครับแต่พออาชีพเลี้ยงสัตว์ในบ้านเราเนี่ยมันบูมขึ้นมาความต้องการในประเทศเพิ่มขึ้นสัดส่วนมันก็เลยมีการแปลผกผันนะครับกลายเป็นใช้ในประเทศสัก 90 ส่งออกเหลือแค่ 10% นะครับแต่ว่าราคาที่เป็นตัวกำหนดเนี่ยก็ยังเป็นราคาของตลาดโลกเหมือนเดิมนะครับอาจารย์จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็เลยมีการลำดับความเป็นมาเกี่ยวกับปัญหาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในบ้านเรานะครับว่าคือปัญหาหนึ่งที่ทำให้ราคาตกต่ำเนี่ยเพราะพฤติกรรมในการปลูกเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมทีเนี่ยเราปลูกกันตามพื้นราบใกล้บ้านผลผลิตที่ได้ก็มาแขวนมาตากมาผึ่งลมใต้ถุนบ้านตามยุ้งฉางนะครับเพื่อให้ข้าวโพดแห้งเนี่ยขายได้ราคานะครับตอนนี้เริ่มเปลี่ยนมารุกพื้นที่ป่าปลูกตามเชิงเขากันมากขึ้นเพราะว่าพื้นที่ราบเนี่ยตอนนี้เอาไปปลูกยางพารากันหมดแล้วนะครับสถิติจากการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยย้อนกลับไปปี 50 ทั้งประเทศมี 6.3 ล้านไร่นะครับปี 55 เพิ่มเป็น 7.3 ล้านไร่ภาคเหนือเนี่ยเพิ่มมากสุดเลย 760,000 ไร่นะครับคือมีการบุกป่าเพื่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากขึ้นถึง 109% แล้วพอมันปลูกไกลบ้านตามเชิงเขาเนี่ยการเก็บมาแขวนตามยุ้งฉางตามบ้านก็ทำไม่ได้ข้าวโพดมันก็เลยชื้นมันเปียกขายไม่ได้ราคาราคามันก็เลยตกต่ำลงนะครับคือที่สำคัญเนี่ยเกษตรกรก็นิยมปลูกในช่วงเวลาเดียวกันนะฮะพฤษภาถึงมิถุนาผลผลิตก็ออกมากันยาถึงตุลาแล้วออกมาเยอะแล้วช่วงนั้นเป็นหน้าฝนข้าวโพดเปียกก็ขายไม่ได้ราคาหนักเข้าไปอีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยแนะนำว่ายอมเสียเวลานำข้าวโพดไปแขวนผึ่งลมให้แห้งเหมือนสมัยก่อนเถอะหรือไม่ก็เลื่อนฤดูเพาะปลูกไปให้ช้าลงไปสัก3 เดือนนะครับให้ผลผลิตมันออกมาเนี่ยช่วงปลายปีธันวาถึงมกราอากาศหนาวจะได้ช่วยให้มันแห้งให้มันขายได้ราคานะครับฝากไว้นะฮะเผื่อว่าจะได้รายได้เพิ่มสำหรับคนปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับสวัสดีครับ